อยากบ่อยทุกข์บ่อยยากจากสิ่งจากแนวก็ขาดทุ
ดันกอง
เอ้ยได้ผู้ตีกลองดีอยู่ตัวแล้วเนาะ
นี่แหละครับ ยังเลย <laughs> เดี๋ยวถอนแล้ว
กองบวชกองบวชกำลังสู่ขวัญนาค
โอ้ยาวเลยยาวเลยยาวเลย
ครึ่งชั่วโมง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธัง อายุวัฒนังเต ชีวิตังยมเนปนังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยมเนปนังสรณังคัจฉามิสังฆัง อายุวัฒนังเต ชีวิตังยมเนปนังสรณังคัจฉามิโตติยัมปีพุทธังอายุวัฒนังเต ชีวิตังยมเนปนังสรณังคัจฉามิโตติยัมปีธัมมัง อายุวัฒนังเตชีวิตังยมเนปนังสรณังคัจฉามิโตติยัมปีสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยมเนปนังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีพุทธัง อายุวัฒนังเต ชีวิตังยมเนปนังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยมเนปนังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีสังฆัง อายุวัฒนังเต ชีวิตังยมเนปนังสรณังคัจฉามิ เสียเสียสุมังคลาสุปัตวดีอาติเรกสีสวัสดีจงมีแก่ผู้ข้าทั้งหลาย
ตีเลยเดี๋ยวเอาเลย
ตั้งเทพานาโคเทวบุตรเทวดาเย็นพรหมยมราชผู้อาจการจงได้ป้องกันลงมาสู่ ลงมาอยู่เป็นใจมงคลอันวิเศษเมื่อนี้ประเทศเก่าสุราศี เป็นวันดีสวดขนาดอินทบาทพร้อมที่ย่างตั้งนาวังขาดกูตั้งเป็นมัวสอนร้อนสอนนอนพระอาทิตย์จันทร์จันทร์ อังคารเตือกมาใช้พุทธประหลาดไปเป็นยอกสุขเสาเรียมุตตะจอปลามลักษณะอันนี้
นี่คล้ายๆหมอฝันทางภาคกลางอะนะใช่ป่ะ
ตามตำราว่าได้ลือ คือไงว่าบวชตมาลาสีวันนี้เป็นวันเดียนประเสริฐ ถือว่าเลิศเป็นมงคลคุณแปงเดียแต่งแล้ว ปากวันแก้วยกมามีตั้งตาปัญญาเจนามา ตั้งนักปราชญ์มวลมามีหลวงตา พ่อแม่มีเท่าแก่วงศาพร้อมกันมาไหลลังมาหอมนั่งอยู่สอนร้อน ตาเจ้าอ่อนบุญไหลหลากก็ปัดปากไปไกลมารวมใจสมเตือนญาติวันอื่นมาจังได้ลาบิดามารดาออกบวช หวังไปสวดความเป็นศีลดังพระเห็นถวายบาทพมมาลาดยอพันถวายท่านพระศรีตา ขาวพระบาทออกไปบรรพชาอยู่ฝั่งน้ำอานุมาพร้อมในสันและมามิงลายอดแก้มปิงทิ้งพิมพาม ตั้งลาหนออกบวชไปปานหอดเป็นคนดีเจ้ามีใจในธรรมอันล้ำเลือดก่อนที่ได้มาเกิดจากท้องแม่มันดาม
ลานลาน
ได้เลี้ยงมาเป็นอันยากเลี้ยงลำบากทุกวันคืนแม่
ลานเรื่อยๆลานโลด ลานเรื่อยๆโลดลานเรื่อย
ทนเปื้อนหนักหน่วงทอ
ๆลานลานลานโลด
ง
ลานโลดครับลานโลดเป็นหยัง
นอนเก้าเดือนเน็ตรองงองอยู่ในขั้นจันลำพังหนักว่าลูกของพ่อดังดวงตาออกจากท้องมันดามลูกเกิดมาเลิศแล้วได้ลูกแก้วแม่นผู้ชายพวกกะใหญ่ก็ชมเตือน
เอาหิวเลยเอาเดี๋ยวให้ให้พี่ตุ๋ยหิวดูเอาเอาเอา
ยายกเงินเจ้าออกมาญาติก็มาเอาฝากว่าผู้เป็นพ่อเหลือหลาย
ถ้ามีคนนำเดี๋ยวมีคนตามเลย
ตากับยายออกน้ำดูคำเต้าให้กินนมแม่นอนสมพ่อนอนกอด หอมแก้มฝากยำไปมากดังตาลูกแก้มไทย เลี้ยงเจ้าใหญ่เป็นหนุ่มมาอยู่ใจกับยันอ่อน จะสอนหาใหญ่เป็นคนบ่ได้จนจักอย่างบ่ได้ห่างไปไกลบ่ได้ไล่หนีจาก แสนลำบากเหลือหลายลูกผู้ชายจังได้บวชในศาสนาเจ้าก็เกียรติถึงคุณบิดา
อ้อขึ้นแล้วอ้อขึ้นแล้ว
มารดาเป็นอันยิ่ง
นี่นะอ้อขึ้นแล้ว
จับทุกสิ่งมาเจ้าก็ลาพ่อแม่หอดเฒ่าแก่วงวันแต่จัดการพวกพี่น้อ
อ้อหมอครูขึ้นแล้ว อ่ะ
งตั้งพี่ปองมิตรสหายบางของสัตว์ทลายได้เสียสัตว์มีทั้งบาทและจีวรตะวันสอนทั้งพระบาทได้ใจอาจบริการมาในงานบริโภคแต่ทั้งตอกต่อยและขันตีเล็กกำเลียมคมกาอันลำกาบริการ
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาไอ้ฮอด
สารสารโมดอยากมีหลายหลากมารวมกันเพื่ออยากเห็นพระจอมธรรมยอดแก้ว ยังบ่แล้วพระเมตตา จอมพระไทยสุดยอดฐานตลอดกองบุญพระจะหนุนสู่ทรงญาติบรรทุงบันไก่และบันแก่ มาด้วยไว้บอกกล่าวญาติบอกกล่าวของบุญหวังเอาคนพระเจ้าลูกน้องเอาบรรพชาหวังให้พ้นโทสะและอนุโทษ ละความโกรธและความหลงจังในหลวงกองบวชตัวปัสสาจังในสวดนิสัยตามธรรมเนียมอยู่ในบทให้อายโทษที่จ้องจำทั้งเงินทำออกจากใจเป็นเนไทยตอนนี้บ่อยมีจากอย่าง กวางตั้งทางตักนี้บ่อยมี จับสิ่งเป็นแก้วมิงพรหมจรรย์มาร่วมกันทุกสำราญดาเดช ขอให้พ้นจากทุกเกตโยสวัสดีจัตตาลวธรรมาวุติธรรมทั้งสี่ คืออายุวันนะสุขาภละอาโลกาตวนทั้งสี่ ปฏิภาณันตวนบุกอาทิปตยะอันตวนเจตจงเสด็จมารักษา ว่ามาจากวน
ลานลานปรุงเลยครับปรุงเลย ลานเลยลานเลยลานเลย
ไปจะเชิญเอาควันนา
ลานเลยไปไปลานเลยลานเลย อ่า
ไปจะเต้าควันนาคมาห่วม ว่ามาจากวน
สามครั้งตามเลยปรุง
ควันจะลงไปเล่นนะตัวเมืองนาคนางสนมนุ่มน้อยสมตอนในกามา
เร็วไปเร็วไป
ว่ามาจากคนเอ๋ยคนจะไปเที่ยวเล่นจลาสารอนุดาตควรจะไปเที่ยวเล่นกระแสน้ำไฟแก้ม
ปรุง ทีมช่วงนิดนึง
นี่
ควรจะไปเที่ยวเล่นยมมานา
ให้พี่เขาให้พี่เขาตีแล้วเราถือกล้องให้เขาดีกว่า
ลอยหลวงควรจะไปเที่ยว ไอ้อาจวนหมูสาว ว่ามาจากคนเอ๋ย ไปทางทางไก่ขอแกงควันจะไปแงง ว่างสมุทรกว้างกว้างนาที ควรจะไปอยู่นี่น้ำเหลือปิ่นฟ้าควรจะไปสวนเก
เอาเอา นั่งนู่นเลยเนี่ย นั่งได้อะเอาให้สบาย
มันตาลอย เด่นควรจะไปวางกว้างไหลมาเอออย่าได้อยู่ อย่าได้ป่าพ่อแม่ไว้ต่างที่เป็นกว้างว่ามาอย่าควันเอ้ยคนเจ้าอย่าได้ไปเดินแหลนไปที่ลีนอกเก หวานเจ้าอย่าได้ไปเดินประเทศเที่ยวทั้งไก่อย่าลงไหลไปป่าควันเจ้าอย่าได้ไปสมหมูหิงและกลางตอง หมูนกเก่าและเสือเสียงไฟกาเสียงและกา ง ว่ามายากวน ให้เจ้าเข้ามาอยู่เข้ามาสู่ใจกา ให้จะมาเตรียมตัวบวชให้มาเข้าบ้านวัดเป็นตัวให้เจ้า มาอยู่ลงมาสมตัวสังฆาม ปาติมายอดแก้วใจฟองแผ่วเหลือหลายงามจังไงเจ้าอย่าได้ลวงให้เจ้าห่วงของธรรม ให้เจ้าน้ำของปูให้มาอยู่จำเจียนให้มากินข้าวบาตรให้มานั่งอาบน้ำตัวให้มาลงในโบสถ์ ลาความโกรธและตัวสาให้เจ้าได้เทศนา สันสังเป็นเจ้านางเป็นสมภาร เป็นอาจารย์นักบวชให้ได้สวดปฏิโมกขังให้เจ้าฟังในศาสตร์ในศาลาพระคุณ ว่ามายากวน จัตตาลวตมา วัตันติ อายุวันวสุขังพลัง ขอให้เจ้าอายุยืนยาววันนะเขาเปียกวางเปียวเจ้ากองงามงวน คนสะอ่อนของป่างามจะงาถือเสียนไปได้เยียนยังเกิดพระนมเกตเกษา ให้ลือชาศาสนา ของพระพุทธเจ้า ให้นาคเจ้าไม่ได้จะให้คณะผู้มันเป็นอาจารย์ผู้วิเศษละกิเลสให้หนีดังอินทรา ธิราชเจ้าผู้มินทั้งแดนดินโอ้ยอ่อน
เนี่ยแล้วใครเนี่ย cover ใครเนี่ย
จวกท่านความจาตุการมาไว้พรสมตื่นให้เจ้ามีความรู้ลื่นสมปาน ไหวอาจารย์ทุกเมื่อเงือแก้วเงินคำบัวจะทำยาได้ขาดในสลาดพระวินัยให้สุดเสียปันแหวนให้ถึงแก่นคำสอนคนสอน
เป็นมือคล้องอย่างนี้เลยเนี่ย
ตื่นให้เจ้าลื่นมนุษย์และเทวา อย่าได้ค้าขัดของให้เจ้าทั้งพระบาลีให้มีหวังกังสืบสางตุลาอ่างสองประการเงียนกรรมฐานจีตวน กบสิงล้วนแปดหมื่นเสียพันพระธรรมขันธ์ด้วยปัญญาเรียบรันตัดจองสมองกองเรียแวงเจียนสุดใสบ่ประมาทมีอำนาจในศาสนายโสกาสุขเท่าให้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เสพพระศาสนา ด้วยพระคาถาวาจยตัวภวังจยมังคละจยมหามงคลนวลกันมาหนังแน่นให้ในหนังแท่นแก้วเป็นอีกสังกั มีเจ้าตัวเปียกกอง จบในวังกันตามีอลานเป็นเจ้าเข้าตัวนิรพานบ่กาเธอ ที่ขอบสามเถือที่โยสามเถือ สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัพพะสุขีภวันตุเต
อายพ่อ ครับผมครับครับ
เอาสวัสดีพ่อใหญ่ สอง สองพ่อใหญ่แหละก็ต้องยิ้ม
เป็นมือของเองเลยวันนี้
เอาสู้คนแล้วหรอพ่อ
<laughs> ยังยังยังโย เอ้ยผูกแขนหนัก
เออหลังจาก ผ่านผูกแขนนาค แล้วพี่น้องผู้ดอกในงานผู้สมบท เพื่อจะได้อุทิศส่วนกุศลให้กับยายเดิน จิตจันทร์ของเฮาที่เพิ่นได้จากพวกเฮาไป อ่าฉะนั้นขอความผูกแขนสะก่อนจะขอขอมาเด้อ